สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เมื่อก่อนเข้าไปเพราะอะไรครับพวกเงินไงมึงถึงไปทำคดีให้เขาบอกส้นตีน แล้วออกมาพูดแบบนี้ ดีนะครับที่ผมไหวตัวทันนะครับโอ้บักควาย นะ เขาสูญเงินไปเท่าไหร่เขาเสียเงินไปเท่าไหร่เขาจ้างมึงฟรีไปบักควายมึง นะ ยังมีหนังหน้าออกมาพูดโอ้ยดีนะครับผมไม่ได้ไปทำคดีใหญ่นะครับโอ้ยตายแล้วแกไปจ้างหัวปอดมึง ใครคดีแบบนี้มึงยังราบคาบเลยบักโซตีน นะ อ่าใครจะไปจ้างมึงฝีมือมันไม่ถึงไงมีแต่ขี้คุย มีแต่คำโม้ นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี เออเมื่อก่อนเขาเป็นอะไรเขาเป็นสินค้าไงเขาขายได้ไงเข้าใจไหม มีแต่คนมาหาในช่วงระยะเวลานั้นมันเป็นแบบนี้ อ่า ในเมื่อวันนี้ใช่ไหมล่ะสินค้ามันขายไม่ได้มันแสงมันก็เริ่มหมดไปเรื่อยๆนะพี่น้อง เอฟ ซี ใช่ไหมล่ะ นะ นะครับ ช่วงระยะเวลานั้นคนออกมาคนมาติดตามคนมาดูนะในเรื่องคดีกล้าพูดเนาะค่าจ้างก็ได้จริงหรือเปล่าหรือไม่ เอา เออถ้าบ่ได้ค่าจ้างคือว่ามันสิเฮ็ดติพี่พัด เขาจ่ายได้แล้วมันได้ผลอะไรสักอย่างไหมล่ะเงินนำมาคืนเขาไหมล่ะ ฮะ
ดีนะผมไหวตัวทัน
เออดีนะครับที่ผมไหวตัวทันเออสินค้าตัวนี้ขายดีซะด้วยทีนี้ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนั้นตัวนี้เห็นไหมครับเข้ามาหาสร้างเม็ดเงินให้กับตัวเอง การที่เข้ามาหาไม่ได้หวังดีอะไรเลยนะครับคือผลประโยชน์เข้าใจไหมผลประโยชน์ครับ คือผลประโยชน์ครับ คุณได้ไปเท่าไหร่ได้ไปเต็ม ได้อะไรครับแค่ได้กล่องละสิบบาทยี่สิบบาทแล้วเขาได้ไปเท่าไหร่ล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่า นะครับเขาเลยมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ของตัวเองจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ นะครับ
บ่เห็น
อันนี้แหละครับการทำนาบนหลังคนครับพี่น้อง
พวกกัน
ไม่ว่าเมื่อก่อนเห็นไหมครับ มันมีการจ้างไปออกอะไร นะออกงงออกงานเขาฟันไปเท่าไหร่ แล้วได้เท่าไหร่ได้แค่สี่ห้าหมื่น คนที่รับงานมาได้เท่าไหร่ครับพี่น้อง เอฟ ซี นั่นไงครับ
แล้วก็ผู้รู้ทางด้านกฎหมายเนี่ยทั่วฟ้าเมืองไทยนี่วิ่งมานะ
หืม ครับ วิ่งมานะ
เออ เขาไม่ได้ไปวิ่งไปหานะ
เออไม่ว่าแต่เป็นทนายสุดหล่อหลายคนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่วิ่งเขาก็ไม่ได้วิ่งไปหานะเขาจะมาช่วยไงเพราะอะไรมันมีกระแสเข้าใจไหมกระแสคืออะไรครับ
วิ่ง
กระแสคืออะไรในเมื่อมีกระแสปั๊บ กระแสตัวนั้นแหละครับที่จะทำให้เขาโด่งดังหรือมีชื่อเสียงมากกว่าเก่ากว่าเดิม นะครับแม่นบ่ในความคิดของตัวของผมได้นี่ผมคิดไม่เหมือนเพื่อน
เขาไม่ได้แล่นไปหาเด้อมีแต่คนแล่นมาพี่เด้อ
ครับอืมเขาไม่ได้วิ่งไปหานะมีแต่คนวิ่งมาหานะ
ยังมีว่ายังมีหน้ามาว่าว่า
เออ
ดีนะไหวตัวทันเพิ่นว่า
อ่ายังมีหน้าออกมาพูดว่าดีนะครับที่ผมอ่าไหวตัวทันนะครับผมไม่ได้เข้าไป อ่าทำคดีใหญ่นะครับโอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เออกูก็จักจะว่าจะได้
ค่ะ เขาให้เฮ็ดสติ
อืม
เขาไม่ได้เขาไม่ได้ไว้วางใจอะไรเลยจากผลงานที่เอ็นเคยทำมาน่ะ
เออ ครับ เขาบ่ได้ไว้วางใจเลยมันบ่คือนะพี่น้องเข้าใจบ่มันบ่คือแหมเขาก็ออกมาเว้าก็บ่พอใจแล้วบัดนี้ มันขี้คุยเด้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าบ่ขี้คุยก็บ่เว้าบ่เป็นหยังนะอันนี้ฟัดฟอยแล้วบัดนี้ ชนะใสๆชนะเห็นโอบักควายบักสตีน นะ มันเป็นอย่างที่คำพูดไหมล่ะเอาถามถามไป เออ มึงก็เป็นแค่ทนวยโนเนมไม่มีใครรู้เลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออ แต่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ยกตัวสูงว่าตัวเองเก่งเหนือกว่าคนอื่นไง เออ แล้วมัน มันมันชนะสักคดีไหมอากูถามมึง เออมันชนะสักคดีไหมกูถามมึง นะ เมื่อก่อนก็ก็เป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี อืมเห็นไหมครับคนที่มาคำมาทำคดีให้กับจำเลยนะครับโดนทุกคนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอา
อัน่นั้นน่ะมันเป็นอัน มันเป็นความผิดของเขาอยู่แล้วไหม่
ฮะ ใช ครับพี่น้อง เอฟ ซีถ้าไม่กระทำความผิด
เออ ถ้าไม่มีแผลใครจะทำอะไรได
ครั้บผมใช่ไหมล่ะ
อย่างตัวมึงก็เหมือนกันอืมถ้าไม่มีแผลใครจะไปทำอะไรมึงได้
ใช่ ใช่ไหมล่ะ
อืม
เพราะเขามีแผลเขาก็ต้องรับสิ่งที่เขาทำใช่ไหมล่ะก็เหมือนตัวมึงก็เหมือนกัน เออมึงมีแผลมึงก็รับ เวรกรรมของมึงไงอันนั้นแหละถ้าไม่มีแผล เป็นคนดี ซื่อตรงซื่อสัตย์
อันนี้มันจะหมายหมายความว่าใครที่มายุ่งเกี่ยวกับพ่อพระเอกและแม่นางเอกนี่ได้จะได้รับโทษจะได้นู่นจะได้นี่เหมือนมีคนมายัด
อื ม อื ม
ข้อหาให้อย่างนี้เหรอ
เออเหมือนอย่างนั้นหรือเปล่ามั้งในคำพูดของมันเหมือน
เหมือนไม่ได้กระทำความผิดแต่โดนยัดข้อหาอย่างนี้เหรอ
เออ อื ม
มันโมเมนอืมเขาก็ทำความผิดกันอยู่แล้วถึงได้รับโทษกันน่ะเออที่โดนโดนกันน่ะและที่โดนโดนกันน่ะที่เข้ามาน่ะก็ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ได้อะไรซะเลยเออเข้ามาก็ได้ผลประโยชน์กันทุกคน
มันไม่ใช่ ใช่ อืม อืมได้ทุกคน ได้ทุกคนเขาก็เหมือนสินค้าตัวหนึ่งแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่สร้างรายได้ไหม ที่สร้างรายได้เอาสินค้าเอาไปขาย อ่าทางสื่อโซเชียลไงเข้าใจไหม
ไหวตัวทันพูดยังกับว่าเขาจะจ้างคดีใหญ่มึงกันน่ะ
อ่า โอ้คิดว่าเขาจะจ้าง
แล้วมึงก็แบบว่าไม่รับอย่างนี้เหรอ
โอ้ <laughs> คิดว่าเขาจะจ้าง
โอ้
<laughs> เขาไม่ได้เอ่ยเลย <laughs> โอ้ดีนะครับ
เขาไม่ได้เขาไม่ได้หุ้นหาเลยเขาไม่ได้เอ่ยเลย
มีแต่อะไรครับมีแต่ทนทนวยระดับประเทศมาหาเขานะมึงแค่มึงนี่นะ
อืมมึงเป็นไผ่ คด
แค่แค่
ี คดีอันอันนี้มึงก็ยังไม่มึงก็ยังไม่
ไม่ผ่านแล้ว
สร้างผลงานให้ประจักษ์เลย
อืม
เทราบคาบเขาก็ชีเอาจ้ะ
นะครับเนาะ <laughs> เขา เขาแหงระดับประเทศเลยปัญญามึงแค่นี้
อืม แม้กระทั่งคดีที่มึงเคยทำอ่ะถูกตัดสินไปแล้วอ่ะเขายังไม่อุทธรณ์เพราะอะไรเพราะเขาไม่ไว้เนื้อเชื่อใจมึง
อืม อืม อืมเขาไม่อุทธรณ์เลยครับพี่น้อง เอฟซี
อันนี้ว่าวนิทานนะจ้าเออ
<laughs> และแล้วไม่หนำซ้ำวันนี้เอาอีกอะ
เขายังยอมรับชะตากรรมเขาว่าโอ้ยเอาซ้ำนี่ละคันไปกว่านี้แห้งสิเจ็บหนัก
แองจีนักให้จะเบิดหลายกว่านี้
เออเพราะว่าความเพราะว่าความไม่มีฝีมือของมึงอะล่ะ
มันไม่มันไม่มีความหวังแล้วครับมันมันท้อแท้แล้วเข้าใจไหมความท้อแท้
อืม
มันมันหมดกำลังใจไง
เสียทั้งเงินเสียทั้งชื่อเสียงเสียได้รับโทษอีก
เออ สแมนโอสแมนกูรับไปเทแรกนี่กูจะบ่เสียเงินหลายกว่านี้เอาไว้เฮ็ดแนวอื่นสิบ่ดีเอาไว้เก็บเงินมา
อืม ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ลูกยุแยงถ้าไม่ได้อัน
อืม ครับ
อันคำโฆษณาเกินจริงจากมึงเขาก็รับไปแล้ว
ครับผม ถ้าเก็บเงิน สามแสนห้า สี่แสนตัวนี้ไว้นะเก็บเงินไว้ให้ลูกไปโรงร่ำโรงเรียนนี่ไปทุนการศึกษาจะดีกว่าไหมกูว่า มันเป็นแบบนี้นะครับ
มึงมาพูดตรงๆซิว่ามัน ไอหลักหมื่นอย่างที่มึงพูดนะมันจริงหรือเปล่าเขาเสียเป็นหลักแสนนะหลายแสนด้วยนะ
อ่า อืมหลักหมื่นจริงหรือเปล่ามึงบอกว่าอะไรหลักหมื่นแต่คนอื่นมึงเอาสิบบาท
เออ อืม
คดีไปนากับช่างพอนี่สิบบาทจริงหรือเปล่าอ้าว เอฟ ซี ท่านไหนที่โอนให้มันเอาส่งสลิปมาเลย ส่งสลิปมาเลย นะเดี๋ยวจะเปิดมึงเองนี่ นะ ใครที่โอนให้มันเอาส่งสลิปมาเรื่องอะไร หืม มันจริงอย่างที่มึงพูดไหมล่ะ นะครับ อันนี้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นแบบนี้ แม้กระทั่งนะครับการชี้เป็นชี้ตายนัดสุดท้ายมึงยังไม่มาเลย มึงไม่มาเลย